สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับแกงส้มใบกระเจี๊ยบใส่ผักรวมมิตรนะคะ ใส่มะเขือยาว ใส่ดอกแครใส่มะเขือ แล้วก็ใส่ผักกาดขาวค่ะ ก็เป็นผัดผักรวมแล้วก็ใส่กุ้งไป สี่ห้า ตัวค่ะ ใส่เป็นพิธี ใส่แต่ว่าใส่เนื้อปลาข้นมากเลยนะคะ แล้วก็มีไตปลาคั่วแห้งค่ะ ไตปลาคั่วสุกกินกับผักค่ะ มีลูกเนียงลูกเนียงเป็นลูกเนียงหมานะคะ แล้วก็มีลูกกระเจี๊ยบ จริงๆลูกกระเจี๊ยบใส่ในแกงส้มก็ได้นะ แต่ไม่ว่ามันเยอะไปไงผักเยอะไป แล้วก็มีแตงค่ะ แล้วก็ชะอมลวกค่ะ ไปกินกันเลย แล้วมีไข่ต้มด้วยนะ ไข่ต้มเหลือจากวันก่อนค่ะ ข้าวค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไม่ใช่ข้าวกล้องนะ มิ้นก็เรียกผิด อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมะขามนะคะ มิ้นใส่ใบกระเจี๊ยบเพราะมันเปรี้ยวไงใบกระเจี๊ยบ วันนี้มิ้นถ่ายคลิปวันที่วันพฤหัสอะวันพฤหัสที่ยี่สิบห้าค่ะ แต่ไม่รู้จะได้ลงวันไหนนะ วันพฤหัสสีส้ม ใส่เสื้อสีตามวันค่ะ แกงส้มนี่กินได้ทุกวันอะเอาจริงๆแกงส้มมิ้นไม่ได้ทำเผ็ดมากนะคะ มิ้นใส่พริกนิดเดียวแต่ว่ามิ้นใส่พวกเขาเรียกอะไรหอมแดงอะไรเงี้ยเยอะค่ะ มันก็เลยทำให้น้ำแกงเข้มข้นนะคะ กินกับนี่เลยลูกกระเจี๊ยบลูกกระเจี๊ยบหอมมากเหม็นดีมาก เวลาจะไปข้างนอกนี่มันไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่นะมะเขือยาว มะเขือยาวนี่หั่นเล็กๆไม่ได้นะ หั่นเล็กๆละลายหมดอะกินกับไข่ต้มค่ะ ไม่ได้กินไข่ไข่แดงนะคือเสร็จปุ๊บมิ้นเอามากินเลยนะ มันก็เลยร้อนมากเลยค่ะทุกคน ชะอมลวก ชะอมนี่ลวกแป๊บเดียว แก่ค่ะ ทำไมมีแต่แก่ๆอ๋อ อืม กว่าจะเจอลูกอ่อน ความเปรี้ยวของใบกระเจี๊ยบอร่อยมากอร่อยกว่าใบอร่อยกว่ามะขามในความรู้สึกนะ กุ้งก็มีแค่ไม่กี่ตัวเองไม่ได้ใส่แบบไม่ได้ค่อยได้เน้นกินค่ะ ใส่ให้แบบสวยงาม ผักก็หวาน กุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆ อืม มีแต่ลูกแก่ แกงส้มของมิ้นนะคะมิ้นไม่ค่อยเน้นน้ำตาลค่ะเพราะว่ามิ้นเน้นความหวานจากเนื้อปลาค่ะ ตักไว้เลยทีเดียวผึ่งไว้ให้มันเย็น มะเขือยาวนี้ทำแกงส้มอร่อยมาก ใครไม่เคยลองต้องไปลองนะคะ เป่าแต่ เวลามิ้นทำคลิปมิ้นเป่าผักอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจนะด้วยความที่กินอาหารร้อนบ่อยค่ะ ชิน เกิดความเคยชินระแวงกลัวมันร้อนอะไรเงี้ย ถ้าอมร่วงนี่ก็อร่อย ใครฟันดีๆแบบมินก็กัดเป็นทั้งกัดกินไปทั้งก้านเลยนะคะ ลูกนี้แก้เผ็ดได้ดีมาก อันนี้เป็นลูกกระเจี๊ยบเขียวนะคะมีคนบอกว่าใบมันกินได้ด้วยมินก็เพิ่งรู้เหมือนกันมินไม่เคยกินนะคะปกติใบกระเจี๊ยบที่มินกินคือจะเป็นลูกกระเจี๊ยบแดงที่ลูกมันเขาเอาไปต้มน้ำแดงอะค่ะน้ำน้ำลูกกระเจี๊ยบอะ กินเม็ดมันแทนแล้วกันลูกแก เป็นไปได้ไงเนี่ยแก่แก่หมดเลยอะ สรุปทุกคน แก่เกือบทุกลูก ผักในแกงส้มอร่อยมาก ดอกแคนะคะ จะมีรสชาติที่แบบออกขมๆนิดๆค่ะไม่ใช่ขมปีนะ มันจะออกขมเพราะว่า มันไม่ได้เอาเกสรออกค่ะ ใส่ไปหมดเลย แกงส้มผมยังไม่เน้นทำให้มันเผ็ดเกินนะคะเอาไว้แบบสดได้ บางคนบอกว่า สดเป็นต้มจืดเลยนะ อร่อยอร่อย เปรี้ยวๆ เข้มข้นเนื้อปลา ลูกกระเจี๊ยบต้มอร่อยมากยิ่งเอาไปทำซุปกระเจี๊ยบนะโอ้ เนี่ยเม็ดแก่มันจะกินเม็ดไหม แก่เกิน ทุกคนมินได้กินแค่ไม่กี่ลูกเองอะ หมดแล้วอะ โอ้ยตาย กุ้ง กินสองตัวพอ เดี๋ยวที่เหลือไม่มีประดับจาน <laughs> ไม่ใช่หรอก กุ้งอ่ะ มินไม่ชอบกินใส่ในแกงส้ม แต่กินได้ แกงส้มต้องปลาหมึกค่ะอร่อย ปลาหมึกใส่ในแกงส้ม มะเขือยาวอร่อยมาก แต่อิ่มมากเลยอะ อิ่มมาก มัวแต่สดน้ำแกงนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ ครึ่งถ้วยอะซดหมดเลยอะแล้วไข่อีกหนึ่งฟองข้าวอีกหนึ่งถ้วย ผักอีก <laughs> ผักนี่คือแบบลูกกระเจี๊ยบได้กินครึ่งเดียวนอกนั้นก็คือแบบแก่หมดเลยลูกเนียงก็คือช่วงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยได้เจอแล้วนะคะเพราะว่ามิ้นไม่ค่อยชอบกินลูกเนียงหมานเท่าไหร่กลิ่นมันแรงแล้วก็แบบมิ้นอาจจะต้องออกไปเจอแบบคนอะไรเงี้ยเนาะช่วงเนี้ย มินก็เลยว่าเออแบบอ่างดๆก่อนก็คือแบบเดี๋ยวค่อยแบบจริงๆลูกเนียงถ้ามินจะกินมันมีตลอดค่ะอืมแต่ว่ามินจะเว้นระยะของมินเอง อืมมีตลอดกรุงเทพอาหารซื้อง่าย มินไปตลาดบางกะปิทีไรนะ มินเจอทุกทีลูกเนียงอ่ะ อืม ไม่เคยมีครั้งที่ไม่มีเลยจริงๆลูกเหลียงลูกเนียงอะไรมีครบ มีครบหมดเลยสตอก็มี โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ